สวัสดีค่ะคุณวิโรจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณวิโรจน์ถามเรื่องอะไรคะเชิญค่ะ
มีครูที่ทำไม่เหมาะสม
อ่า
พูดพูดไม่ไพเราะให้กับนักเรียนเลยครับ แล้วก็
เดี๋ยวเราตกลงกัน
สอน
อืม
ก่อน
มารยาท
อืม
สอนมา
คุณวิโรจน์คะอย่างนี้นะคะ
สอนมารยาท
เดี๋ยวตกลงกันก่อนเราไม่เอ่ยชื่อเนาะนะคะเราเราค่ะจะ
ครับ
อืม
ได้จะได้เป็นข้อมูลอ่ะเชิญเลยค่ะ
สอนมารยาทก็สอนเกินครับ ตามที่ส่งคลิปให้เลยครับ
มีคลิปด้วยใช่ไหมคะ
อื ม แล้วยังไงจะให้ช่วยอะไรครับ
และจะทำยังไงได้บ้างครับ
ครูผู้หญิงผู้ชายอ่ะครูผู้หญิงผู้ชาย
จะให้ ผู้ ผู้หญิงครับ ผู้หญิง
ครูผู้หญิง โรงเรียนอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอคำม่วงครับ
คำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะ
ครับ
อ่าแล้วเราเป็นอะไรคุณวิโรจน์เป็นผู้ปกครองหรือเป็นอะไร
เป็นนัก เป็นนักเรียนครับ
อ้าววิโรจน์เป็นนักเรียนชั้นมไหน
อ๋อ
มสามครับ
อ๋อตอนนี้อยู่ในโรงเรียนเหรอคะ
น้องวิโรจน์เป็นนักเรียนชั้นมสาม
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วคุณครูผู้หญิงพฤติกรรมที่คุณครูแสดงออกกับนักเรียนคือ
สอนเกินมารยาทครับ
ยังไง
พูดจาไม่ไพเราะ
สอนเกินมารยาท
อย่างยกตัวอย่างได้ไหมยกตัวอย่างที่พอจะพูดได้นะเอออย่า
อืม ค่ะ แต่อาจจะไม่ต้องเป็นคำหยาบมาก
เออ
น้องวิโรจน์ลอง
เออ อันเว้าเว้าภาษาอีสานได้บ่ครับ
ตอบ
อ่าได้ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อ้าวว่ากับพี่จิมมี่นะ
ว่าเลยค่ะ
อันว่าอันเรียกร้องอิหยังบ่เรียกร้องเรียกร้อง อันทรงผมวางสิแหมครับ
อ๋อเพิ่นอยากเรื่องทรงผมบ่คะ
ครับ แล้วไม่ใช่แต่ห้องหนึ่งนะครับ ห้องอื่นก็เจอเหมือนกัน
อืมเพิ่นเป็นครูปกครองหรือเปล่าเพิ่นเป็นอยู่เพิ่นอยู่ฝ่ายปกครองบ่
อืม
ใช่ครับ
อ๋อค่ะเป็นครูฝ่ายปกครองพี่หนอมเรื่องของระเบียบ
แล้วเราอยากไว้ผมยาวเหรอ
บ่ครับก็บ่ได้ไว้ครับ แต่ว่าพูดให้นักเรียน
อืม อาจจะใช้คำพูดอะไรแบบนี้ค่ะพี่ถนอมก็เลยแบบ
อืม นั่นแหละ
นักเรียนก็เลยรู้สึกมีความรู้สึกบ่
คือพูดพูดไม่สุภาพกับเด็กอะนะพูดง่ายๆใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
เงินเดือนก็ได้มาจากภาษีประชาชนทำกับนักเรียนได้แบบนี้
เด็ก เด็กทวงกันแล้ว
เอ้ยน้องวิโรจน์น้อยใจบ่ล่ะน้อยใจบ่ครับ
เออ โอ้ยน้องวิโรจน์เนี่ยมสามเนี่ยเนี่ยอืมแล้วเคยได้คุยกับผอไหมล่ะเคยบอกผอไหมอ่ะ
อืม อืม ค่ะ
ไม่ครับ ไม่ได้บอก
อ่า
อื ม
ครูคนนี้ก็เป็นน้องฮักผอ
ไม่เคย
น้องฮัก
เอาเป็นน้องฮักผอแต่ว่า
<laughs>
แต่ว่ามันสอนกดดันเกินเด็กเกินไปอย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อืมเรียนไม่มีความสุข
อืม
ใช่ครับ
เปิดใจคุยกับครูไหมบอกพวกเรานักเรียนเราคุยเปิดใจคุยกันครูไหมบอกพวกเราอึดอัดกับคุณครูคุณครูครับอย่างนั้นได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมเปิดใจเคยคุยกันไหมหรือว่าไม่เคย
อืม อืม
ไม่เคยครับ ครูก็ไม่ยอมคุย
ซึ่งก็
ขึ้นมาก็สอนสอนสอนเลย
ซึ่งก็ธรรมดานะเด็กก็ต้องฟังครูเป็นหลักนะครูก็แล้วแต่นะครูอารมณ์ดีมาเด็กก็ดีครูอารมณ์เสียมาก็ที่เด็กเหมือนกันนะนะแล้วแต่นะ
อืมค่ะ บรรยากาศอื มค่ะ
เออเข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้ แล้วอยากให้ช่วยยังไงน้องวิโรจน์ถ้าอย่างนั้น
ขอให้ ขอให้ผู้ว่าราชการลงมาดูหน่อยได้ไหมครับ
เหรอ
โอ้
เอางั้นเลยเหรอ
ผู้ว่ากาฬสินธุ์บ่ให้เพิ่นไปเบิ่งบ่คะ
เออ จริงๆ
ครับ
อืม
น้องก็ก็ส่งคลิปมานะว่าดูเนี้ยได้ทำแบบนี้กับเด็กอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมค่ะค่ะ
ใช่ครับ ไม่งั้นก็ขอให้ย้ายสถานศึกษา
อืม อื
อื
ม
ม
ไม่ไม่ใช่แต่รุ่นมสามนะครับ
แล้วเด็กเคย
รุ่นอื่นก็เจอเหมือนกันที่มห้ามหก
เคยเจอมาก่อนแล้วเคยเด็กเคยประท้วงอะไรไหมหรือไม่เคย
อืม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะแต่ว่าต้องการจะสื่อสารแล้วนี่มามาคุยอยู่กับพี่ตอนนี้เนี่ยแอบมาคุยหรือว่าเรียนหนังสืออยู่หรือพักหรือยังไงครับเนี่ย
ครูไม่ขึ้นมาสอนครับ
อ๋อ
<laughs> ก็เลยก็เลยโทรศัพท์มาร้องทุกข์เลย
ก็เลยโทรได้ อ้าวแล้วน้องวิโรจน์รู้จักรายการเราได้ยังไงอะครับรู้จักรายการเราได้
เออ เออ
อ๋อ
ยังไงครับผม
แม่ดูครับ ก็เลยดูตาม
อ๋อคุณแม่คุณแม่เป็น
อ๋อีแม่ดูก็เลยดูตามแล้วดูแล้วเป็นไงบ้างอะลูกฮะ
เอฟ ซ อืม
ได้ความรู้มากเลยครับ จากที่ไม่รู้ก็รู้
อืม อื
ค่ะ
ม แล้วเราก็รู้ว่าเรามีปัญหาอะไรปั๊บอ๋อใช่เลยเนี่ยมีปัญหากับครูที่โรงเรียนเนี่ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
ทีมงานประสานอืม
เดี๋ยวทีมงานบันทึกข้อมูลหลังไมค์นะนะครับอ่าโรงเรียน พูดก็พูดเถอะโรงเรียนอะไรเนี่ยเออ
โรงเรียนเนินยางประชาสามัคคีครับ
โรงเรียนเดินอะไรนะ
เนินยางประชาสามัคคี
เนิน เนินยางประชา
สามัคคี
สามัคคีนะ
ค่ะเนินเนินก็คือเป็นสูงสูง
ครับ
อำเภอคำม่วง
ที่สูง
ครับ
กาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นะ
ครับ
อืมค่ะ
มีคุณครูท่านหนึ่งที่เด็กนักเรียนรู้สึกว่ามันอึดอัดใช่ไหมในการเรียนเรียนไม่มีความสุขอะครูก็
ใช่ครับ
นะ เข้มงวดกวดขันเกินไปใช่ไหม
งานนี้สั่งเป็นกองเลยครับ อธิบายก็ไม่อธิบาย
อืม
ไม่มีตัวอย่างให้ด้วย
งานนี้สั่งเป็นกองไม่อธิบายไม่มีตัวอย่างให้อืม
เออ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  นะเราก็นะอย่างยังไงก็น้องวิโรจน์ก็เข้าใจคุณครูด้วยนะครูก็ยังไงผมก็เชื่อว่าโดยจิตวิญญาณความเป็นครูก็มีความปรารถนาดีต่อศิษย์แต่ว่าท่าทีที่แสดงออกมันก็อาจจะ
ค่ะ อืม
แน่นอนนะต้องคิดถึงผู้เรียนด้วยนะทุกวันนี้นะได้ครับน้องวิโรจน์ครับเดี๋ยวเราจะหาทางส่งต่อข้อมูลนะครับเพื่ออย่างน้อยที่สุดก็
ค่ะ
จะได้ย้อนกลับไปที่สถานศึกษานะครับว่า
ค่ะ
เด็กๆเขามีปัญหาแบบนี้เนี่ยจะปรับจะปรุงกันยังไงนะครับ
อืม
เป็นกำลังใจให้น้องวิโรจน์ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกนะ
ตั้งใจเรียนเด้อน้องหลาเด้อเป็นกำลังใจให้เด้อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ